สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามากันที่บ้านพฤกษา สามสิบทับหนึ่ง ทำเลวัดลาดปลาดุก เป็นบ้านแฝดสองชั้นปรับปรุงใหม่ ตกแต่งไว้ได้อย่างสวยงามสไตล์มินิมอล มีพื้นที่ สามสิบห้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถ พื้นที่หน้าบ้าน เราได้ปลูกต้นไม้และปูหญ้าเทียมไว้ให้ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา เข้ามาในตัวบ้าน เราปูพื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต และทำสีผนังให้ใหม่ทั้งหมด ส่วนต่อไปมาดูกันที่โซนห้องครัวครับ เราได้ทำการปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหมด ทั้งผนัง เคาน์เตอร์ ตู้เก็บของ และติดตั้งซิงค์ล้างจานให้ใหม่ ติดกับห้องครัวเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถใช้ทำงาน หรือใช้สำหรับเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้ ติดกันในส่วนของห้องน้ำ เราได้ทำการปรับปรุงและเปลี่ยนเครื่องสุขภัณฑ์ให้ใหม่ มาต่อกันที่โซนชั้นสองครับ จะแบ่งเป็น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เราได้ทำการปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหมดทุกห้อง รวมถึงเครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด บรรยากาศบ้านหลังนี้ดูสวยงามและอบอุ่นมากเลยครับ หากท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ทีมงาน Bandit Property ยินดีให้บริการครับ